หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ตามชื่อหนังนะคะก็เป็นหนังรักลวงหลอนหมายความว่าเราพูดถึงเรื่องของความสะพรึงกลัวที่มาจากความสยองขวัญแล้วก็ความซ่อนเงื่อนที่มาจากการลวงกันและกันนะคะแล้วก็สุดท้ายคือทั้งหมดเมื่อรวมกันเนี่ยมันกลับให้ผลในเรื่องของความสะเทือนใจเราดูเสร็จแล้วเราจะรู้สึกว่า ความรักเนี่ยมันทำได้หลายสิ่งหลายอย่างนะคะแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่ามันได้ทั้งความรักในแง่ดีแล้วก็ความสะเทือนใจด้วย เป็นหนังผีค่ะเป็นหนังผีค่ะ เอาคันไหนดีคะ
ครับ
เอ้ย <laughs> จริงๆแล้วก็ตรงตาม character ค่ะเพราะเราต้องการคู่รักที่เขามองโลกแบบสดใสนะคะแล้วก็ สองคนก็มีมีพลังงานในตัวเองดีในการแสดงนะคะเขาเข้าขากันดูอย่างคลิปเมื่อกี้สิคะไปทำกันเองไม่มีใครรู้เลยแต่ออกมาดีมากอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในส่วนของการแสดงที่เป็นดราม่าหรือ horror ก็ดีทั้งคู่ค่ะค่ะ
แต่นักแสดงคนอื่นๆนะคะ เห็นว่ามีพี่มารีด้วยเป็นนางแบบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเอาค่ะงั้นพี่เล่าอีกทีละคนขอสั้นๆแล้วกันนะคะมารีไม่ได้ส้มหล่นนะคะขอยืนยัน <laughs> คือจริงๆแล้วตัวละครสีตาซึ่งเป็นตัวที่ทำให้เกิดเรื่องทั้งหมดเนี่ยเอ่อเราได้เห็นเขาตอนมีชีวิตน้อยมากแต่เป็นคนมีบุคลิกชัดมากนะคะตอนที่เราประชุมบทเนี่ย เราบอกว่าเราต้องการผู้หญิงที่ดูดูแป๊บเดียวเราต้องรู้เลยว่าเป็นคนมีบุคลิกยังไงเชื่อไหมคะว่ารูปยี่สิบรูปเนี่ยทุกคนชี้มาที่มะลิ อ่าถ้าน้องไปดูในหนังน้องจะเข้าใจว่าทำไมมะลิต้องเป็นสีตาค่ะ
อย่างหนังผีเรื่องนี้จะแตกต่างจากเรื่องในตลาดอื่นยังไงบ้าง
อ่าค่ะก็ชัดเจนค่ะว่าความน่ากลัวเนี่ยจะนำพาไปสู่ เขาเรียกว่าความสะเทือนทางความรู้สึกด้วยเราไม่ได้เข้าไปแล้วกลัวอย่างเดียวเข้าไปแล้วออกมาเนี่ยเราต้องตั้งคำถามกับตัวเองและคนรอบข้างค่ะ
ต้องตายแค่ไหนคะ
อ๋ออันนี้ก็เรากลัวสองระดับเราเรียกว่า กลัวกลัวมนุษย์ด้วยกันแล้วก็กลัวผีด้วยค่ะ ค่ะ
เอาเพลงมา รีใหม่ค่ะ
อะไรนะคะ
เอาเพลงมา
ค่ะก็จริงๆเพลงนี้เราเริ่มจากคำนี้ก่อนค่ะคู่นี้เขาเริ่มมาแต่งงานใช่ไหมคะเพลงแต่งงานแห่งชาติเนี่ยก็คือเพลงหยุด ใช่ไหมคะและเพลงหยุดมีสองความหมายคำว่าหยุดชีวิตเนี่ยเราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราพลิกความหมายมาอีกด้านหนึ่งนะคะแล้วเป็นเพลงที่มีความลึกลับและความเศร้าอ่ะมันทำได้แล้วก็แต่ว่าทำได้ทำไม่ได้ถ้าไม่ใช่พี่ปุ๊นะคะเราก็มองอ่ะจริงๆค่ะพอเราเราคิดมาตั้งแต่แรกว่าต้องเป็นพี่ปุ๊คือพอร้องปุ๊บทุกคนต้องจำได้ว่านี่คือเสียงของใครแล้วมันมีเนื้อพลังชีวิตนะคะอันนี้สำคัญมากสำหรับเพลงแบบนี้ค่ะ อะไรนะคะ ก็ ขอให้ทุกคนเขาเรียกว่าช่วยเรากันแล้วกันค่ะนะคะเราตั้งใจทำงานเต็มที่เนาะนะกินฝุ่นบ้างนะคะอดหลับอดนอนบ้างนี่นะคะ อ่ะ
ค่ะ ก็วันฮาโลวีนเลยค่ะสามสิบ สามสิบตุลาค่ะ ก็ สามสิบเอ็ดเหรอ ยี่สิบไม่ใช่ก็ สามสิบตุลานะคะ ก็ฝากทุกคนไปชมกันนะคะ ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ